เป้รอซ้ำหนิงคนเดียวว่าซั่น เออ จังใดจากคาเชนว่าซั่นเจนน่าว่าแล้วหลุดเจอขุนแผนไปสุดกว่าว่าซั่นจิมมี่บอก เออ เป้กะคำมา ลูกเกดบอกสวัสดีค่ะพี่ไอดาว่าซั่นพี่ไอดาถามว่าลูกเกดอายุจักปีจ้า ชื่ออะไรคะว่าซั่นที่ท็อปบอก เออหยอกหยอกหนิงว่าซั่นจากเป้ว่าซั่นอะไรก็ได้ว่าซั่นเออ จาก <laughs> จังใดมาที่นี่ ตอนพิงกี้มาเมืองไทยพิงกี้ชวนผม swinging กับอุงอิงครับว่าซั่นเออ จังได <laughs> จากอาเจน พี่นุสรเจ้า สวัสดีเจ้า พี่นุสรเจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นุสรเจ้า จะเอาชื่ออะไรครับว่าซั่นที่ท็อปถาม สุดกว่า สุดกว่าเยอะจิมมี่ว่าซั่นเราตามไม่ทันว่าซั่นเออจากอาเชนว่าซั่นพี่รอนบอกตบมือให้ว่าซั่น <laughs> แต่ละคนสัวแต่ละคนมันจังไดเร็วๆชื่ออุ้ม อุ้มอุ้มเอาว่าซั่นอีหยังลูกเกดเขาสามหาว่าซั่นเออพี่อุดรตอบแล้ว ลูกเกดเขาสามหาจากพี่ไอดา ชื่ออุ้มเอาไหมว่าซั่นเออที่ท็อปถามไลฟ์นี้คือไลฟ์ของขุนแผนว่าซั่น <laughs> เออจังใดพี่ขุนแผนไปใส่แล้วเล่าให้เฮาจังใดพี่ขุนแผนไม่เอาว่าซั่นเออ ไอบอกไม่เอาว่าซั่นเออแต่ละคนจังใดละบัดที่นี่ จังใดบอกกันมากก่อนน่ะ ไปใส่แล้วขุนแผนจะเฝ้าหายโตขุนแผนไปใส่แล้ว ไม่เอาว่าซั่นเออ พี่อุดรตบมือมาว่าซั่นให้กำลังใจว่าซั่นเออ ลูกเกดบอก35จ้าเห็นบ่พี่อุดรรู้จักรู้ข้อมูล ลูกเกดตอบมาแล้วพี่ไอดารักหนิงแต่ชาตินี้ ชาตินี้ คิวเต็มอะเพื่อนว่าซั่น <laughs> รักหนิง แต่ชาตินี้คือคิวเต็มแล้ว จากเป้บอกหนิง ไม่เอาอีกว่าซั่นที่ท็อปบอกบีมบอก พี่ขุนแผนมาแรงช่วงนี้ว่าซั่นเออจากน้องบีมว่าซั่นพี่นุชสอนบอกซ่อมเบิงซ่อมเบิงว่าซั่นเออหนิงบอกเป้ว่าซั่นเออจังไดเป้ว่าซั่นอย่าพูดชื่ออุ้มนะครับ อุ้มชื่อเมียเก่าผม ผมเฮิร์สว่าซั่น <laughs> มียังจางบอกอุ้มชื่อเมียเก่าแล้วว่าซั่นเออห้ามเว้าชื่ออุ้ม เออ ไอด้าเมื่อไหร่เธอจะเปิดหน้าว่าซั่นจากพี่อุดรว่าซั่นเออ ชื่อรัตนา รัตนะเอาไหมว่าซั่น <laughs> สู้เอาไปบ่เป็นแล้วตอนนี้ เออ จังใดบีมจะเฝ้าคำซอยพี่พิงก่อน เอื้อยพิงสุดท้ายเป้มัน กะเอิ้นมันกะ เอิ้นเอิ้นเอิ้นรักหนูว่าซั่นเป้จ๋าว่าซั่น <laughs> มาดามหนิงบอกว่าซั่น เออคาเชนบอกหนิงขอไลน์เป้เลยว่าซั่นเออ ตีนตีนว่าซั่นเออ จากมาดามหนิง อุ้มอุ้มอุ้มนี้อีอีว่าซั่นเออ จังไดจากบีม อะไรหนิงว่าซั่นจากอันคาเชน พี่ขุนแผน พี่ขุนแผน โอ้ยแบตสิเบิดทุกคนเฮาต้องลงแล้ว พี่ขุนแผนล่องหนแน่ๆว่าซั่นเห็นบ่ลูกเกดรุ่นอยู่ พี่ขุนแผนเราล่องหนแน่ๆ แม่นมันจังได มันจั่งใด มันหมูว่าซั่น จากพี่นุสรณ์เจ้า พี่นุสรณ์เจ้าว่าซั่น บีมอย่าพูดว่าซั่น บีมอย่าพูดว่าซั่น จากคาเชน ชื่อดีมเอาไหมว่าซั่น ที่ท็อปถาม บีมผมเรียกพิงกี้ พิงกี้ว่าซั่น จั่งใด พี่อุดรบอกให้กำลังใจมาว่าซั่น พี่หนิงก็เจ้าชู้เหมือนกันนะคะว่าซั่น จากบีม พี่อุดรให้กำลังใจมา อาบูมว่าซั่น อาบูม อาบูมว่าซั่น จั่งใด จากจิมมี่ พี่เจ้าชู้มากแกว่าซั่น หนิงบอก หนิงขำมา ตกใจ <laughs> สิไปแล้วเด้อทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดเลิฟเด้อ แบตสิเบิดแล้ว แบตสิเบิดแล้ว แบตเตอรี่สิเบิดแล้ว ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับการซัพพอร์ต การคอมเมนต์ การกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ผู้ใดอยู่เก่าให้กำลังใจกันก็ขอให้รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ โอเคบ่ พี่หนิงสู้เมนว่าซั่น จั่งใด หนิงไม่ได้เจ้าชู้แต่ได้ทุกคนที่มีจวยว่าซั่น จั่งใด เป้บอก บอกคิวเต็มนะหนิง ละหนิงก็อย่าฝืนนะหนิงว่าซั่น แบตสิเบิดแล้วทุกคน ชื่อดีมครับ เอาไหมว่าซั่น เร็วๆ ลุ้นอยู่ <laughs> นั่นแหละ หลายน้องพี่หนิงว่าซั่น จั่งใด จั่งใด พี่อุดรบอกให้กำลังใจมา เฮาสิไปแล้วเด้ แบตเฮาสิเบิดแล้วทุกคน ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ เฮาต้องลงแล้ว ขอบคุณหลายๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อ บ๊ายบายเด้อทุกคน เจอกันมื้ออื่น สวัสดี <laughs> ทุกคน เขาเจ้าขำเฮาแล้ว <laughs> ไปแล้วเด้อทุกคน เพิ่นขำเฮาแล้ว เพิ่นย่างไปย่างมา เพิ่นขำเฮาน่ะทุกคน ไปแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอให้เจ้าเฮงๆ รวยๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคน สู้เด้อทหารไทย เฮาเป็นกำลังใจให้ เฮาเฝ้าฟังข่าวฝั่งไทยอยู่ โอเคบ่ เอาให้ลาบเป็นหน้ากอก